ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ NIKKE Goddess of Victory นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดเกลือตัวละครใหม่นะครับ Mash นะฮะ ก็มาอยู่กันที่หน้าตู้แล้วฮะ โดยตู้ใหม่ก็จะเป็นMash นะฮะ โดย NIKKE เนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็เราก็จะเปิดกันแค่2ทอง ไม่รู้ถึงไหม เพราะว่าเรามีตั๋วอยู่แค่30 โอเค เราไปเริ่มเกลือกันที่โลแรกเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเก่งไม่เก่งผมไม่รู้ <laughs> ตัวหน้าเปิดก็คือเปิดนะฮะ ทำกองทัพเรือ ไปเริ่มกันที่โลแรกดีกว่า ขอได้ไหมขอแบบออกไวๆนะ ไวๆทองๆเงี้ย ผมไม่ได้3ทองมานานแล้วนะ ขอสักแบบ3ตัวติดๆอ่ะ <laughs> เกลือตั้งแต่เริ่ม <laughs> โอเค สกิปเลยแล้วกัน เหลืออีกสองตัว แล้วจะใช้เพชร ไม่อยากใช้เพชรอ่ะ ขอไม่ใช้เพชรได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมเกม นะ please ขอทองหน่อย สัก3ตัว แบบออกแมสสัก3ตัวเงี้ย โอ้โห ทองอีกแล้วอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ทองดิ ม่วง โอ้โห ไปเลยสกิป เกลือแบบตอนนี้ ดวงเกมนี้ผมหมดแล้ว ปกติผมได้ทองไวมากเลยนะ ดวงเกมนี้สงสัยจะใช้หมดแล้ว โอเค มา ทองหรือเปล่า หวังว่าตู้หน้าๆเนี่ยจะไม่อยากเปิดนะ ผมจะได้เก็บตัวไว้ โอ้โห ทอง ทองเพื่อน ทอง เออ เพชรก็ไม่เหลือ ผู้สาเก็บ
おじさん。
มาไปกันต่อ เท่าไหร่ใช่ รอบละ30,000 รอบละ3,000เพชร โอเค ทองได้แล้วนะเพื่อน มันม่วงมานานแล้วขอสักทอง ทอง โอ้โห ปกติเกมนี้นี่มีการันตีเท่าไหร่อะ ผมไม่รู้เลย ปกติก็ได้ทองก่อนตลอด ไปไปไป เหลือเท่าไหร่เนี่ยเพชร ผู้สาเก็บคืนมา ทองได้แล้วเพื่อนนะ พีซ ทอง เอ้ย มันจะไม่ทองเลยเหรอเพื่อน ผมไม่มีเลย สกิปนะไป ยืดระยะเวลาคลิปเหรอเพื่อน นะ อยากได้ทองแล้วอ่ะ ขอทองหน่อย ขอแบบตรงปกนะ ไม่เอาไม่ตรงนะ เดี๋ยวมันจะเปลืองไปมากกว่านี้ ตรงปกหน่อย <laughs> ทอง <laughs> โอเค โลที่ผมเปิดมาเท่าไหร่ละ5ป่ะ เพชรหมด เพชรหมดแน่นอน จังหวะนี้ กลับไม่เหลือให้เปิดตัวอื่นเลย มา เอ้ย ทองสักที มาขอตัวหน้าตู้แมช ขอแมช โอ้โห ตัวเดียวเอง โคตรน้อย
火力の伝道者。
อะไรเนี่ย โห นานๆจะออกให้แค่ตัวเดียว
おっしゃ
หรือต้องเปิดหลังใหม่ถ้าเปิดหลังใหม่นี่น่าจะได้เยอะป่ะ
ー。よろしくお願いいたします。
ผมไม่แน่ใจ
ご命令ください。
ว่าแต่ แมสนี่อยู่ไฟล์ไหนนะ
おじさ
ผมไม่ได้ดูมาด้วย
ん、おいしいもの。ソルジャーイーグル。
น่าจะตัวถัดไปไหม เอาไม่ใช่
知ってる？
ตัวถัดไป ยิปสัน ใช่ไหม เอลิสัน ขอหน่อย เออ
海賊マストだ。
โอเค
私と一緒に宝島を探さないか。
อย่างน้อยก็ออกที่แบบทองแรกนะ เราจะได้แบบ ไม่ต้องเปลืองเพชรไปมากกว่านี้ โอ้ ใช้เพชรไปตั้ง10,000 โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ ก็ไม่มีอะไร ก็มาเปิดเป็นกาชานะ สั้นๆ ระหว่างรอ7บาปอัปเดตนะฮะ สัปดาห์หน้าก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไร ก็เป็นอัปเดตรอตัวละครใหม่นะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็เค็มพอสมควรสำหรับตู้นี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ